สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็กลับมาเรียนไวยากรณ์เกาหลีพื้นฐานอีกตัวหนึ่งกันค่ะ ไวยากรณ์ในวันนี้ก็คือ อา อ โด เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันดีกว่าค่ะ ไวยากรณ์ อา อ โด เรานำมันมาเชื่อมประโยคสองประโยคเข้าด้วยกันค่ะ เพื่อแสดงความขัดแย้งระหว่างประโยคหน้ากับประโยคหลัง เราสามารถนำ อา อ โด มาใช้ได้กับคำกริยาได้ทุกแบบเลยนะคะ คำกริยาในที่นี้ก็คือคำกริยาที่บอกการกระทำ การเคลื่อนที่ และบอกสภาพ สามารถนำมาใช้กับไวยากรณ์ อา อ โด ได้เลยค่ะ ไวยากรณ์ อา อ โด เราจะแปลว่า แม้ว่า จุด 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 และที่สำคัญสามารถเน้นประโยคโดยการใส่คำว่า อามูรี ที่แปลว่า ถึงแม้ว่า หรืออย่างไรก็ตาม สามารถใส่เข้าไปได้ค่ะ ไวยากรณ์ อา อ โด เราจะใช้หลักการผันเหมือนกับการผันรูปกึ่งทางการค่ะ ดังนั้นเมื่อเราได้รากศัพท์มา ให้นักเรียนตัดดาออกทุกครั้ง เราก็ดูตัวข้างหน้า ทำการผันให้เป็นรูปกึ่งทางการก่อนได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คำว่า คาดา แปลว่า ไป วิธีการทำให้ตัดดาก่อน แล้วในที่นี้ ให้เราดูตัวที่อยู่ข้างหน้าดาว่าเป็นสระอะไร ถ้าเป็นสระอา ก็คือใช้กฎข้อที่หนึ่ง โดยการบวกกับ อา โย เอามารวมกันก็จะเป็น คาโย อันนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปกึ่งทางการ แต่ว่าถ้าเราจะเอาเป็นรูปไวยากรณ์ อา อ โด เราก็แค่ตัดโยออก แล้วก็ใส่โดเข้าไปแทนค่ะ ก็จะได้เป็น คาโด ก็จะแปลว่า ถึงแม้ว่า ไป คำที่สองนะคะ คำว่า มอกตะ แปลว่า กิน วิธีการทำเหมือนเดิมค่ะ คือ ตัดดาออก แล้วก็ผันตัวที่อยู่ข้างหน้าดา ให้เป็นรูปกึ่งทางการ ในที่นี้ ม็อก เป็นสระอ ก็ต้องบวกกับกฎข้อที่สองคือ อ โย ก็จะได้เป็น มกโย เสร็จแล้ว เราตัดโยออก ใส่โดเข้าไปแทนค่ะ ก็จะเป็น มอกกอโด ก็จะแปลว่า ถึงแม้ว่ากิน ตัวอย่างที่สามค่ะ คำว่า ฮาดา ที่แปลว่าทำ เวลาเราผันเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนจากฮาดาให้เป็น แฮโยได้เลย ดังนั้นไวยากรณ์นี้เมื่อใช้กับ อาอโด เราเปลี่ยนจากโยให้เป็นโด ก็จะเป็น แฮโด ก็จะแปลว่า ถึงแม้ว่าทำ เรามาดูตัวอย่างการนำเอาไปผันกับคำกริยาที่ผันพิเศษบ้างดีกว่าค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ทึตตะ แปลว่า ฟัง คำนี้เวลานำไปใช้กับไวยากรณ์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวกลมๆหรือตัวอีอึง เราจะต้องทำการเปลี่ยนตัวสะกดรอเด็กให้เป็นรอลิงด้วยทุกครั้งนะคะ ดังนั้นวิธีการทำก็คือให้ตัดดาออก ดูตัวสะกดที่อยู่ข้างหน้าในที่นี้เป็นดอเด็ก กฎเขามีอยู่ว่าให้เราเปลี่ยนดอเด็กเป็นลอลิงก่อน และในกรณีนี้สระอือจะต้องใช้กฎข้อที่สองคือการใส่คำว่าออยู่ เสร็จแล้วเราก็ตัดโยออก ใส่โดเข้าไป ก็จะได้เป็นทือรอโด เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อมาตัวอย่างต่อมาจะเป็นคำบอกสภาพคือคำว่าแมปตะ แปลว่าเผ็ด วิธีการทำเหมือนเดิมเลยคือให้นักเรียนตัดดาออก ดูว่ามันมีการผันที่เป็นกฎพิเศษหรือเปล่า อย่างในที่นี้เนี่ย ข้างหน้ามันเป็นตัวสะกดบอใบไม้ มันมีกฎอยู่ว่า เวลาเรานำไปใช้กับไวยากรณ์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวกลมๆ เราจะต้องเปลี่ยนตัวสะกดบอใบไม้ให้เป็นอู แล้วอูอยู่ในกฎข้อที่สองก็คือการใส่กับอโย เอามารวมกันก็จะกลายเป็นแมวโย เสร็จแล้วตัดโยออก ใส่โดเข้าไปแทนค่ะ ก็จะได้เป็นแม่วอโด แม้ว่าเผ็ด ตัวอย่างต่อมาคำว่าพาปืดา เป็นคำกริยาบอกสภาพอีกเหมือนกัน แปลว่า ยุ่ง วิธีการทำก็คือ ตัดดาออก ในที่นี้มันเป็นสระอือ แต่ข้างหน้าเป็นสระอา ดังนั้นเวลานำไปผัน อย่าลืมว่าเปลี่ยนจากสระอือเป็นสระอาด้วยนะคะ ดังนั้นในที่นี้ รูปกึ่งทางการก็จะได้เป็นพาปายู ให้ตัดโยออก ก็จะได้พาปาโด ก็จะแปลว่า ถึงแม้ว่ายุ่ง ไวยากรณ์อาอโตก็ยังสามารถนำไปใช้กับคำนามได้อีกเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเอาไปใช้กับคำนาม เขาจะเปลี่ยนเป็นคำว่า อี รา โด หรือ รา โด แล้วที่สำคัญก็คือ ถ้าเป็นคำนาม เราจะต้องดูว่ามีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ฮักแซง แปลว่า นักเรียน เขาลงท้ายแบบมีตัวสะกด เราก็จะต้องใส่เป็นคำว่า อี รา โด แต่ในกรณีของคำว่า อึยซา แปลว่า หมอ เขาลงท้ายแบบไม่มีตัวสะกด เราสามารถใส่คำว่า ราโด ลงไปได้เลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่าค่ะ 약을 먹어도 머리가 아파요 วิธีการแปลประโยคนี้นะคะ นักเรียนสามารถแบ่งประโยคหน้ากับประโยคหลังตรงคำว่าโด เสร็จแล้วเราก็มาดูที่ประโยคข้างหน้าค่ะ ในที่นี้เนี่ยนักเรียนจะต้องมองคำกริยาที่อยู่ข้างหน้าโดให้ออกว่ารากศัพท์มันมาจากคำว่าอะไร ในที่นี้คำว่ามอกอมาจากคำว่ามอกตะ แปลว่า กิน กินอะไร ยักกุล ยักก็คือ ยา ส่วนต่อมาประโยคข้างหลัง มอริกะอาพาโย มอรี ในบริบทนี้ แปลว่า หัว อาพาโย เขาลงท้ายประโยคเป็นรูปกึ่งทางการ ดังนั้น มองให้ออกว่ารากศัพท์มันมาจากคำว่าอะไร ในที่นี้ อาพาโย มาจากคำว่า อาพืดา แปลว่า เจ็บ ปวด ป่วย ดังนั้นประโยคข้างหลังก็หมายความว่า ปวดหัว พอเราเอามารวมกับไวยากรณ์โด เราก็เริ่มแปลจากไวยากรณ์โดก่อนได้เลย ก็จะแปลว่า ถึงแม้ว่า กินยา ก็ยังปวดหัว ประโยคนี้ก็สามารถแปลได้แบบนี้ค่ะ ไปดูที่ประโยคต่อไป ประโยคต่อมา 지금 가도 이미 늦었어요 วิธีการแปลก็เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนสามารถแบ่งประโยคตรงโดได้เลย แล้วก็ดูที่ประโยคข้างหน้าว่าคำกริยาที่อยู่ข้างหน้าโด รากศัพท์คือคำว่าอะไร ในที่นี้คามาจากคำว่าคาดา แปลว่าไป ชิกึมแปลว่าตอนนี้ ประโยคข้างหน้าก็จะแปลว่าไปตอนนี้ ส่วนข้างหลัง 이미 늦었어요 อีมีเนี่ยเป็นคำขยายที่แปลว่าแล้ว ส่วน 늦었어요 ข้างหลังนะคะ สังเกตตรงนี้มันคือรูปอดีต ดังนั้นเนี่ยนักเรียนต้องมองให้ออกอีกเหมือนกันว่า 늦었어요 ถ้าเรามองกลับให้เป็นรากศัพท์มันมาจากคำว่าอะไร ซึ่งในที่นี้ 늦었어요 มาจากคำว่า 늦다 แปลว่าสาย อีมีแล้วก็คือสายแล้ว รวมกันก็เริ่มแปลจากโดก่อนได้เลย ก็หมายความว่า แม้ว่าไปตอนนี้ ก็สายแล้ว เราไปดูตัวอย่างประโยคต่อไปกันดีกว่าค่ะ 택시를 타도 시간이 오래 걸려요 วิธีการแปลยังเหมือนเดิม แบ่งประโยคที่โดค่ะ แล้วมองให้ออกว่าคำกริยาที่อยู่ข้างหน้าโด รากศัพท์มาจากคำว่าอะไร ซึ่งถ้ามาจากคำว่าท่าดา แปลว่า ขึ้น หรือขี่ ในที่นี้มีคำว่าแท็กซี่ ก็หมายความว่า ขึ้นแท็กซี่ ส่วนข้างหลัง 시간이 오래 걸려요 시간นะคะ ในบริบทนี้เนี่ย แปลว่า เวลา โอแร เป็นคำขยายแปลว่า นาน ส่วนคำว่า คอลเรอโย เขาผันเป็นกึ่งทางการเหมือนกัน มองให้ออกว่ารากศัพท์มันคือคำว่าอะไร ซึ่งมันมาจากคำว่า คอล รี ดา แปลว่า ใช้เวลา ดังนั้นประโยคนี้เวลาแปลยังเหมือนเดิมค่ะ เราสามารถเริ่มที่โดได้เลย ก็จะแปลว่า แม้ว่าขึ้นรถแท็กซี่ ก็ยังใช้เวลานานค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคนี้กันค่ะ 크게 말해도 할머니가 못 들어요 อ่ะ ประโยคนี้วิธีการแปลยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ แบ่งประโยคตรงคำว่าโด ในที่นี้นะคะ คำที่อยู่ข้างหน้าโด มาแรมาจากคำว่า มาลฮาดา แปลว่า พูด ส่วนข้างหน้าคำว่าคือเก อ่ะ เกตรงนี้เราเคยสอนไปแล้ว ถ้าใครยังจำไม่ได้หรือว่าอยากทบทวนก็สามารถเข้าไปดูในช่องของเราได้เลยนะคะ เกในที่นี้เป็นไวยากรณ์ที่แปลว่าอย่าง จุดจุดจุด อ่ะ ส่วนคือนะคะ มาจากคำว่า คือดา ที่แปลว่าใหญ่หรือสูงนั่นเอง แต่ว่าในบริบทนี้เนี่ย ใช้กับคำว่าพูด เราก็จะสื่อถึงว่าพูดด้วยเสียงที่ดังนั่นเองค่ะ ต่อมา 할머니 할머니 ก็คือคุณย่านั่นเอง 못 들어요 อ่ะ เรามาดูที่คำกริยาก่อนเลย คือคำว่า 들어요 นะคะ เป็นรูปกึ่งทางการอีกเหมือนกัน อันนี้เนี่ยต้องมองให้ออกนะคะว่ารากศัพท์มาจากคำว่าอะไร ซึ่ง 들어요 มาจากคำว่า 듣다 แปลว่าฟัง ส่วนคำว่ามดนะคะ เป็นไวยากรณ์ สามารถแปลว่าไม่ อ่ะ ดังนั้นเนี่ยข้างหลัง ประโยคข้างหลังก็จะหมายความว่า คุณย่าก็ไม่ได้ยิน ไม่สามารถได้ยินนั่นเอง ดังนั้นเราสามารถแปลประโยคนี้ โดยเริ่มแปลที่โดได้เลยค่ะ ก็จะหมายความว่า แม้ว่าเราจะพูดด้วยเสียงที่ดัง คุณย่าก็ไม่ได้ยิน มาดูตัวอย่างประโยคนี้กันนะคะ อามูริพิซาโด คือชารุซาโกชิปตะ วิธีการแปลยังเหมือนเดิมคือแบ่งประโยคค่ะ แล้วก็ดูคำกริยาที่อยู่ข้างหน้าโดว่า รากศัพท์มาจากคำว่าอะไร พีซ่ามาจากคำว่า พีซ่าดา แปลว่าแพง ราคาแพง ส่วนอามูรี แปลว่าถึงแม้ว่า อย่างไรก็ตาม ซึ่งอามูรี เราสามารถใส่เข้าไปในประโยคที่มีไวยากรณ์อาอโดเพื่อเน้นย้ำนั่นเองค่ะ ส่วนข้างหลังคือชา ชา ก็คือรถยนต์ ส่วนต่อมาคือ คือก็มาจากคำว่า อีคือชอ คือในที่นี้ก็แปลว่านั้น เป็นคำที่มาขยายคำว่าชา ก็หมายความว่ารถคันนั้น ส่วนข้างหลังนะคะ มีการใช้ไวยากรณ์โกชิปตะเข้ามาด้วย ไวยากรณ์โกชิปตะก็เป็นไวยากรณ์ที่แปลว่า อยากหรือต้องการนั่นเองค่ะ ถ้าใครอยากไปทบทวนอันนี้ก็สามารถเข้าไปดูในช่อง YouTube ของเราได้อีกเหมือนกันนะคะ ส่วนข้างหน้านักเรียนก็ต้องมองให้ออกว่า ข้างหน้าโก คำกริยาที่เอามาใช้ รากศัพท์คือคำว่าอะไร ในที่นี้ซามาจากคำว่าซาดา แปลว่า ซื้อ ดังนั้นนะคะ ประโยคนี้ทั้งหมด เวลาเราแปล เราก็สามารถเริ่มที่โดได้อีกเหมือนกัน ก็คือ แม้ว่าราคาจะแพง ก็อยากจะซื้อรถคันนั้นนั่นเองค่ะ ไวยากรณ์ในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจไวยากรณ์นี้แล้วก็สามารถนำไปใช้แล้วก็สามารถแปลข้อสอบได้นะคะ ถ้ามีคำถามหรือสงสัยหรืออยากให้เราทำคลิปไวยากรณ์ตัวไหน หรือทำคลิปแบบไหนอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย หรือสนใจที่จะเรียนก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่เราขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะคะ